นะช่วงนี้โควิดระบาด
ครับ
ถึงกับนางฟ้าเนี่ยต้องลงมาช่วยฮะจะพาไปดูนางฟ้าครับคือทางเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยตอนนี้ร่วมกับกลุ่มพลังบ้านใหญ่จัดกลุ่มนางฟ้าชุดใหญ่เลยนะครับสวมชุดแฟนตาซีออกมารณรงค์ต้านโควิด
ใช่ครับ
-19 การ์ดอย่าตกมีการแจกหน้ากากอนามัยแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์ให้กับนักท่องเที่ยวที่ชายหาดบางแสน นายองค์อาจหงสิริมงคลประธานกลุ่มพลังบ้านใหญ่ก็ได้ร่วมกับเทศบาลเมืองแสนสุขครับเดินถือป้ายรณรงค์การป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่ากาดตกครับ
ครับ
แล้วก็นำกลุ่มนางฟ้าอ่างศิลาสวมใส่ชุดแฟนซีแจกหน้ากากอนามัยสเปรย์แอลกอฮอล์ให้กับนักท่องเที่ยวบริเวณชายหาดบางแสนและทางที่เดินเนี่ยกว่า3 กิโลเมตรครับนี่โอ้ไปนะฮะนี่นางฟ้าครับ
ใช่ครับสวยงามเลยทีเดียวครับ
ฮะอันนั้นไก่ย่างครับสีส้มๆเนี่ย
ครับ
<laughs> ชอบกินนะครับเลยเล็งก่อนส่วนนักท่องเที่ยวท่านนี้ครับ
ครับ
นางสาวสรยาขวาไทยนี่ก็มาเที่ยวที่นี่ครับแล้วก็ พบกับการรณรงค์ของเจ้าหน้าที่ตัวเองบอกว่ารู้สึกมั่นใจในการท่องเที่ยวซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งครับที่เราต้องสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างและท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยก็ให้ทำให้ทุกคนเนี่ยมั่นใจครับเวลามาเที่ยวชายหาดบางแสน
ครับ
ส่วนอีกคนหนึ่งครับคนนี้ครับคุณองค์อาจหงสิริมงคลประธานกลุ่มพลังบ้านใหญ่บอกว่าหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยผ่อนปลนมาตรการต่างๆก็ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชายหาดบางแสนมากขึ้นครับทางกลุ่มพลังบ้านใหญ่เทศบาลเมืองแสนสุขก็มีความห่วงใยต่อนักท่องเที่ยวมีการออกมารณรงค์ไม่ให้กาดตกครับแล้วก็เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาเที่ยวพักผ่อนที่ชายหาดบางแสนขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆเองก็ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
ครับ
-19 ครบ2 เข็มกันแล้วครับ